สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวมีดพับ Land นะครับ ตัว 908 นะครับ โมเดล GB9-908 นะครับ ขึ้นอีกหน่อย ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่ผมเลือกมาขายนะครับ เพราะว่าผมว่ามันสวยที่สุดแล้ว ได้รับความนิยมในเรื่องของความแกร่งนะครับสแตนเลส 440C เปิดใบมีดได้เลยมือเดียวนะครับ ใบมีดสแตนเลส น้ำหนักกำลังดีนะครับ วัสดุด้ามเนี่ยเป็น G10 นะครับ ประกับก็เป็น G10 ข้างในแกนสแตนเลสตลอดด้ามนะครับ มีคลิปเหน็บเอวหรือหูกางเกงนะครับเวลาเราพกพาไปข้างนอก ตัวน็อตเนี่ยเป็นห้าเหลี่ยมนะครับสแตนเลสเหมือนกัน ก็เป็นมีดพับที่คุณภาพดีตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ